ครับ สวัสดีเสาร์วันที่2พฤษภาคมพศ2566 สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101 สวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูนิแมสี Uc พระโคซิ่ง101และสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับเสาร์มื้อนี้ทางของงัวมูนิแมสีและช่อง YouTube ของเฮา ก็สิมาเปิดงัวเล่หลังขึ้นกำไรให้พ่อแม่พี่น้องเด้อครับพี่น้องครับ คุ้มค่าคุ้มราคาถูกๆกันเลยครับพี่น้องครับมั่วดีบ่มีตำหนิส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเด้อครับพี่น้องครับ เขาเรื่องกันเลยครับพี่น้องครับเอาตัวแรกนี่ก่อนครับ เป็นสาว7 เดือนลูกผสมบามันเด้อครับพี่น้องครับสูง115บวกนี่ครับพี่น้องครับ สูง115บวก แข้งขาใหญ่ครับพี่น้องครับน้ำลึงดีครับโบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ เอาไปเลยครับพี่น้องครับ15,500ครับ15,500ส่งฟรีให้150กิโลเมตรเด้อครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้150กิโลเมตรเชียงจับได้ไปได้ผูกล่ามได้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับผูกล่ามได้ครับ15,500ส่งฟรี150กิโลเมตรเด้อครับพี่น้องครับ มาเมืองตัวนี้ครับสาว13 14 เดือนครับพี่น้องครับสูง125บวกครับ งัวโบดขบเครื่องเด้อครับพี่น้องครับงัวโบดขบเครื่อง นี่ครับพี่น้องครับ หางลำลามดังหนาๆครับน้ำลึงดีครับพี่น้องครับผูกล่ามได้ครับเป็นเชือกครับพี่น้องครับ ไป19,500 บาทครับพี่น้องครับ19,500 บาท ส่งฟรีให้150กิโลเมตรเด้อครับพี่น้องครับหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับสายโบสครับพี่น้องครับ นี่ครับ โบสครบเครื่องครับ ว่างก็มี FC พ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านโทรมาถามว่าแยกได้บ่แม่มัน แยกได้บ่ลูกมันมื้อนี้ผมจับแยกให้เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับว่านผมเปิดไปเป็นครู33,000พี่น้องโทรมาถามแยกเลยครับถ้าแยกมันก็ดีอีกราคาหนึ่งนะครับพี่น้องครับถ้ายกไปอีกราคาหนึ่งก็ต้องเข้าใจทั้งของน้ำครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นแม่แยกลูกทับแล้ว4 เดือนนะครับพี่น้องครับตัวนี้ครับทับแล้ว4 เดือน แต่ว่าทางคอกบ่ได้ตรวจท้องเลยครับพี่น้องครับ บ่ได้ตรวจท้องให้พี่น้องเอาไปรุ่นท้องเอาครับสูง130บวกลบ2เลยครับพี่น้องครับ ทับโตพอว่ามันมาได้4 เดือนครับพี่น้องครับ เอาไปเลยครับ19,500 บาทครับ19,500 บาทครับ นี่ครับสดๆสวยๆครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องครับ ลูกสาวเพิ่นก็ดีส้นขวบนี่แหละครับพี่น้องครับ สูงอี125บวกลบนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวลูกสาวเพิ่นเอาไปเลยครับ17,500ครับพี่น้องครับ17,500 บาทครับนี่ครับ ถ้ายกผมชิดแชร์33ตรงนี้ครับพี่น้องครับ โคมนี่ครับพี่น้องครับนี่ครับแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองนะครับแม่ทับแล้ว4 เดือนครับถ้าแยกแม่19,500แยกลูก17,000เด้อครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้150กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ มาเมืองคมนี่ครับพี่น้องครับ ถ้ายกนี่35,000ถ้าแยกเดี๋ยวผมจะบอกราคาแยกก่อนครับ นี่ครับ เป็นแม่ลูกเมียลูกโตที่สองนะครับแม่ทับได้เดือน2 เดือนแล้วครับพี่น้องครับผ่านรอบเอาไปรุ่นทองเอาเด้อครับพี่น้องครับโครงสร้างดีหนาเขาดีครับพี่น้องครับสูง145บวกลบ2ครับ ถ้าแยกแม่นี่19,500 บาทนะครับพี่น้องครับ19,500 บาท ส่งฟรีให้อีก150 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันครับพี่น้องครับนี่ครับ มาเมืองคมนี่ครับว่าเมืองตัวนี้ครับตัวที่ครับเป็นตัวลูกสาวเพิ่นแหละครับพี่น้องครับสูง125บวกลบ2ครับ เป็นงัวโบดครบเครื่องนะครับพี่น้องครับงัวโบดครบเครื่องหนังหนาสายใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้าแยกตัวนี้คิด20,000นะครับพี่น้องครับ20,000ส่งฟรีให้150 กิโลเมตรครับนี่ครับ งัวหน่อย8-9 เดือนแต่ว่าตัวใหญ่ครับแม่เพิ่นตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับหนังหนาๆครับพี่น้องครับหนังหนาๆโบดครบเครื่องครับ จับได้ใบได้ครับเชื่องครับพี่น้องครับ20,000นะครับพี่น้องครับ20,000ครับ ถ้ายกแม่ลูก35,000ครับ ถ้าแยกมันก็อีกราคาหนึ่งก็ต้องเข้าใจทั้งคอกน้ำเด้อครับพี่น้องครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาเด้อครับพี่น้องครับ 0652076884 สียกสีแยกได้เหมือนเด้อครับพี่น้องครับพิกัดของคอกงัวเฮาก็ตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ กฎกติกาของข้างคอกก็เช่นเดิมเด้อครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันเด้อครับพี่น้องครับ มักอีหลีก็จังสั่งปิดมักอีหลีก็จังต่อเด้อครับเพราะว่าเห็นใจทั้งคอกน้ำครับเนื่องด้วยทั้งคอกบ่ได้เรียกเก็บมาได้มาจำใดๆทั้งสิ้นเด้อครับพี่น้องครับงัวไปฮอดบ้านฮอดซองก็จังเก็บเงินกันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็พี่น้องบ่เข้าใจคมใดราคาใดตัวใดราคาใด แยกได้หลายปานใดลดได้หลายปานใด ก็โทรมาพูดคุยกันได้ครับพี่น้องครับมีงบเท่าใดก็โทรมาพูดคุยกันได้ถ้าอยากได้งัวเลี้ยงอีหลีเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าทั้งเฮาเน้นขายความจริงใจครับพี่น้องครับแบ่งพี่แบ่งน้องให้มีกำไรทุกผู้ทุกคนเด้อครับพี่น้องครับฝากเบอร์อีกทีนึงเด้อครับพี่น้องครับ 0652076884 พิกัดกะบ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้150 กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ ส่งทั่วประเทศเฮาก็ส่งมาแล้วเด้อครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พาโคซิ่ง101ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ลูกในบ้านหวานในสวนน้ำเด้อครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องใหม่คนติดตามกันยังท่านได้หลาย ก็ขอความกรุณาจากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาติดตามให้ลูกให้หลานน้ำเนี่ยครับพี่น้องครับ เป็นงัวส่งฟรีบ่มีมาจำขายความจริงใจเด้อครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ